จ้า
ครับผมคุณแม่น้องกระจอมสวัสดีครับ
จ้า เดี๋ยวแป๊บนึงจ้า
ครับผม ครับผม เอา เป็นยังไงเนาะครับน้องกระจอม
จ้า
หายดีไปครับคุณแม่
หายแล้วล่ะค่ะหายแล้วค่ะ
อ๋อหายดีแล้วเนาะ
ค่ะ
วัง สี่หามือหันคือว่าไป
แม่นค่ะเพิ่นไปพิษณุโลกแล้วก็
พิษ ครับพิษณุโลกเนาะ
ค่ะไปพิษณุโลกแล้วค่ะกลับก็เลยแวะนครสวรรค์ค่ะ
อืม ทางผ่านนครสวรรค์บ่ครับไปพิษณุโลก
เออบ่ได้ผ่านหรอกค่ะแต่ว่าก็เลยแวะไปไหว้หลวงพ่อจักหน่อยค่ะหลวงปู่จักหน่อย
เห็นรูปที่ส่งมาให้เบิ่งที่น้องนั่งอยู่ข้างๆหลวงปู่นะครับปู่
ค่ะ หลวง พ่อพัดค่ะ
โอ้หลวงพ่อพัดบ่ครับ
ที่คนใดอยู่หรอกเนาะหลวงพ่อพัด
รู้จักอยู่ครับหลวงพ่อพัดมันดังคือหยังนี่ตัว
หลวงพ่อพัด ค่ะหลวงพ่อพัดหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน
ครับ โอ้ไปกราบนมัสการหลวงพ่อพัดแม่นบ่ครับ
ค่ะ
อ๋อ แต่ว่าผมเห็นโอ้น้องเก้าจอม เดินทางสายยาวตัวนี่สนอก
แม่นค่ะ
<laughs> แต่ว่าไอ้
ได้
ครับ
ถือโอกาสพอดี
ครับ มานี่ ตัวเลขของคุณแม่ที่ส่งมาให้เนาะครับเนาะในทางตัวเลขน่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่เลขของน้องตั้งแต่ตองวดก็คือ615
แม่นค่ะ
ครับช่วงกลางๆนี้ น้องก็บ่ค่อยสำบายว่าสิเน้นย้ำตอนวันพระก็บ่ได้ย้ำเนาะครับเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ ช่วงที่ มื้อคืนนี้มื้อสุดท้ายเป็นจั่งใดครับน้องได้นั่งบ่
มื้อคืนนี่ดิค่ะ
ครับแม่นครับ
เมื่อคืนนี่ได้นั่งอยู่ค่ะแล้วมื้อเช้านี่เพิ่น นั่งใหม่อยู่ เมื่อคืนนี่นั่งได้อยู่แต่ว่ามื้อเช้านี่เพิ่นเหมือนว่าบ่เห็นหยังเพิ่นก็เลยมานั่งใหม่ตอนช่วงเช้าค่ะ
ตอนกลางคืนนั่งบ่เห็นหยัง
ค่ะบ่เห็นหยัง
อืม
เลยมานั่งใหม่ช่วงเช้า
แปลก ครับค่อนสิแจ้งนี่บ่ครับ
ค่ะ
จังว่า61น่ะซื้อบ่ได้แล้วครับผม อ่า
61ซื้อบ่ได้บ่ต้องซื้อเลยจ้ะคันมันดังบ่ต้องซื้อ
<laughs> 15
61มันดังบ่ต้องซื้อให้ซื้อเลย
มีแต่5665
19ไปเลยคันดังบ่ต้องซื้อให้ซื้อ19เลย
ครับ ตัวคือน้องบอกไว้เนาะว่า6กับ9มันเป็นตัวเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ61ซื้อบ่ได้ให้ซื้อ19เลย
15ก็คือกันนี่ครับ
15ก็ซื้อบ่ได้อีก
<laughs> มีแต่ไอ้
มาที่นี่อันน้องอ่ะ เพิ่นก็เลยเขียนให้เนาะเป็นมื้อเช้านี่
ครับ ครับ
แต่ว่างวดนี้บ่คือเก่าคือเพิ่นเขียนนี่ คันว่าหลายก็หลายเลยงวดนี้
อืม
แล้วเพิ่นบอกให้เลือกเอาก็เลยสิปรึกษาแอดว่าสิเฮ็ดจั่งใดดีเพิ่นเขียนให้แบบเป็นสองแถวน่ะ
ครับ
เขียนเป็นแถวที่1 106แล้ว แถวที่สองเพิ่นก็เขียนเลข1กับเลข8ตรงกัน
ครับ
แถวที่สองกับ1กับ8ตรงกันแล้วก็เลข0ตรงกันแล้วก็1ที่แรกก็106มาที่นี่แถวที่สองกับ 806บาทนี้
ครับ
มาที่นี่เพิ่นก็เลยว่า06เนี่ยอาจจะเป็น09ก็ได้เด้อว่า
06อาจจะเป็น 09ครับ
แต่ว่า จ้ะคัน16ก็ซื้อบ่ได้ก็ให้ซื้อ19เอาว่าจั่งซี้
ครับ
แต่ว่าเป็นเลขแบบสองหางแต่ว่าหันเป็นตัวเดียวกัน ถึงสองตัว
ครับ
106แล้วก็806เป็นประมาณนี้
ครับ
ก็เลยบ่ตัดให้ดอกมันหลายให้แอดไปเว้าเอา เว้าเลยก็ได้
<laughs>
โอ้ยเห็นเลขแล้วโอ้ยอย่างนี้106 806ที่สำคัญก็คือให้เขียนต่อกันด้วยนะ ให้เขียนตรงกันนะ
ให้เขียนตรงกัน
จ้ะให้เขียนตรงกัน
บ่แม่นเพิ่น
ตรงกันก็1800แล้วก็66โอ้ย แล้วก็บอกว่า แล้วก็มีการบอกว่านี่16ถ้ามันซื้อไม่ได้นะใช่ไหมให้ซื้อ19แต่เนี่ย 06ถ้าซื้อไม่ได้ก็06แล้วก็06อาจเป็น09ได้ว่าดิ
อืม ครับ06อาจเป็น09ได้
ค่ะ
เดี๋ยวนะครับ106แล้วกับ8นั่นก็ครับ
106แล้วก็806ค่ะ
อ๋อ106แล้วก็806เลข
นี่
06คือกันแต่ว่าต่างกันที่เลข1กับเลข8เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ ก็สิด้วยความเป็นเด็กเนาะเพิ่นก็สิคิดเขียนว่า เป็นแบบนี้เขาก็เลยหัวดอก
ครับ ถ้า16ซื้อไม่ได้ให้ซื้อ19ตี
ค่ะ16ซื้อถ้า16มันซื้อไม่ได้ให้ซื้อ19เพิ่นว่า ให้เป็น19 แล้วก็บอกว่าชอบนะ19 19สวยไหมแม่ สวยอยู่เลย
<laughs> 19สวยไหมตี
เออ19น่าจะสวยนะสวยนะสวยไหมแม่
ครับ
สวยอยู่เลยว่ะ แค่นั้น
ถ้า06ซื้อบ่ได้ก็ให้ซื้อ09
จ้ะ06 06คัน16ซื้อบ่ได้ให้ซื้อ19 06ก็อาจสิเป็น09นำก็ได้ว่าซั่น
ครับ อ๋อ 06อาจจะเป็น09แต่ว่าน้องชอบเลข0เลข19เลข9มันบ่ครับถามว่าเลข9สวยไหมแม่
09 แม่นแม่เลข9 19สวยไหมแม่ว่าซั่นก็เลยว่าสวยเพิ่นก็เลยเขียนให้อยู่19เพิ่นก็เขียนให้
ครับ
แต่วงกลมพอวอไว้อยู่
วงกลม
หรือสิชอบตัวนี้ก็เป็นไปได้
<laughs> มัก19นี่บ่ครับ
จ้ะ เดี๋ยวสิส่งให้เบิ่งเด้อ
ครับ
เขียน
แต่ว่างวดนี้เบิ่งเด้อเลขตั้งแต่ตองวดนี่615ถูกบ่ครับ
ค่ะ
บาทนี้106มือของมือเช้านี่ แล้วก็
จ้ะ
806เนาะครับเนาะ
จ้ะ
ถ้าสิตรงกับตองวดก็คือเลข6นี่บ่ไปไส
เลข6ก็ไปใส่ค่ะ
ครับ เลข6นี่บ่ไปไสเลยแล้วน้อง
เลข6บ่ไปใส่ได้กับเลข1ก็บ่ไปใส่พร้อมเด้ เพราะว่า106ก็มาอีกคือเก่า
ครับ561นี่คือเฮ็ดให้ลำบากใจแท้เนาะ
เนาะลำบากใจอีหลี16 16 61
ตัวที่บ่อั้นเลยนี่สิเป็น65
แม่นจ้ะ6 6 5 6 5ยังมีเปอร์เซ็นต์ได้ไปอยู่
<laughs> ครับ
แต่ว่าไอ้806นี่มันก็80ออกไปแล้วงวดที่แล้วเนาะ
แม่นครับ
คือมันสิ 80อีกอยู่ติก็เลยคิดว่าเอ้าคือมันสิเป็น86ก็บ่ฮู้กัน บัดเขียนมาให้มันตรงกันพร้อม ว่านี่ เห็นไหมว่าเนี่ยถ้า06แล้วมันไม่นั่นก็ซื้อไปเลย09
ครับ
บ่ได้ว่าซื้อบ่ได้เด้เพราะว่าคันผู้ใดบ่มักก็เอาเป็นเก้าไปเลยว่ามัน6กับ9ตัวเดียวกันคนก็ว่าอีคือเรา
ครับ 6กับ9ตัวเดียวกันแล้วก็
จ้ะ
เพิ่นมักเลข9 1เลข19
แม่นค่ะ
บ่มันสิมาอีหลีบ่ครับ19
อาจสิเป็นได้อยู่กัน
สิเป็นตัวนี้บ่
แอดมาตัวใดนี่ถามเนี่ยในเลขสองตัวนี่
วง ในเลข2ชุดนี้บ่ครับ
จ้ะ
อ่า ผมว่าเลข19ก็มีโอกาส19ตรงกับอาจารย์ไข่ดิครับ
อ๋อ โอ้ตรงกับจานไก่
แม่นครับปูมากลับหัวตอน
มีเปอร์เซ็นต์เลย
ฮะ
แม่นอยู่ ตรงกับจานไก่มีเปอร์เซ็นต์สูงเลย
ครับ
เพราะเพิ่นเก่งเนาะ
ตอนแรกนะครับ
จานไก่
อาจารย์ไข่ให้861ดิ
อืม
บาทนี่ ล่าสุดมือขึ้นก่อนนี่ครับปูมาบอกว่ากลับหัวว่าสั่นมันบ่แม่นกลับหัว
อืม
ก็เลยเป็น891บาทนี้
อืม
มาตรงกันอยู่ครับมาตรงกันทั้งตองวดทั้ง นี่แหละทั้งอันนี้นำ19ก็ตรงอยู่
จ้ะ จ้ะ
ปัญหาคือ
ตรงกับจานไก่
แถวนี้แถวบ้านผมนี่ครับ บ่แม่นเฉพาะแถวบ้านผม FC ส่งของว่ามาซื้อบ่ได้จักโตบ่ว่าจะเป็น16หรือว่า19
อืม
จักสิเฮ็ดจังไดผมก็ได้ลำบากใจ
สวยแล้ว
<laughs> บุญไผบุญมันเนาะ
จ้าบุญไผบุญมันก็แล้วกันหาเพิ่นหาซื้อได้
ครับ
กะ
แต่
คันมันซื้อบ่ได้16 19ก็ซื้อ06 06 09ไปซะ
ครับ
คือจังเพิ่นบอกคันซื้อบ่ได้ตัวใดก็ซื้อตัวนั้นไปก็กลับหัวเอา06 09ไปซะ
ครับซื้อตัวที่มันซื้อได้
แต่ถ้าถามแม่นะชอบตัวไหนที่ชอบเลย190เลย
190
นี่แม่นนี่ ที่ทั้งหมดทั้งมวลนี่
ครับ
มัก190
90นี่
เพราะหยัง
ซื้อได้90ครับ
เพราะว่าคิดว่าหนึ่งมันสิบ่ดัง สองมันก็สิซื้อง่าย
โอ้สำหรับ
แต่ซื้อสามตัวมันสิซื้อได้อยู่
ครับสำหรับ 90 นี่บ่ดัง
อันนี้มากส่วนตัวดอกเดี๋ยวสิไปจัดไว้จัก100 200อยู่ดอก
ครับผม อันนี้มักส่วนตัวคุณแม่คือ109เนาะมันบ่ดัง ซื้อง่ายดี
จ้าแม่ 1 1 190 190
เอา 190 190เนาะ ครับ
จ้า
เอาแต่ว่าตัวที่น้องเพิ่นมักเพิ่นวงให้ก็คือ19นั่นล่ะเนาะ
จ้า
อัน เดี๋ยวน้องวง19ผมสิวงไว้นำบ่เนาะ19นี่เนาะ วงตามน้องบ่ฮึคุณแม่
วงตามเพิ่นก็ได้แล้วแต่
อ๋อ ครับผม เอาก็โอเคตัวที่เพิ่นย้ำเก้ากะสิบ่เก้าอยู่บ่หือ
ก็สิเป็นไปได้หรืออาจจะก็ยังบ่ฮู้อันนี้ก็ได้
ครับ
มันคือหวยเนาะ
ครับแมนแมนแมนเป็นแนวทาง
มันเป็นแนวทางถือว่ามันเป็นแนวทางก็แล้วกัน
ครับ แต่ว่าคุณแม่ตัวที่น้องเพิ่นบ่จับเพิ่นบ่จับเพิ่นบ่เว้าถึงเนี่ย
จ้ะ
มี65เนาะแล้วก็มี 80 แล้วก็
จ้ะ แม่นเพิ่นบ่เว้าถึงอันนี้
ครับแล้วก็มี86น้องบ่เว้าถึงเลยเนาะ
บ่เว้าถึงเพิ่นก็บอกว่าแล้วแต่ให้เพิ่นพิจารณาเอาเด้อเพิ่นว่าจังซี้เนาะให้เพิ่นพิจารณาเอา
ครับ จับเอาเอง
จ้ะเพราะว่าเพิ่นแค่เพิ่นบอกว่าให้16คันซื้อบ่ได้ก็ซื้อ19ซื่อๆเพิ่นก็ว่าจังซี้ซื่อ
ครับ
กับมันเพิ่นก็เว้าเกี่ยวกับ06กับ09นี่ซื่อๆอันอื่นบ่ได้เว้าถึงนะ
ครับ ครับ เพิ่นบอกเกี่ยวกับตัวเลข
เพิ่นก็สิบ่ได้เข้าใจปานนั้นเนาะก็สิคิดว่า
แม่นครับ
แต่เบิ่งแต่ให้เลขโลด ความจริงอะ106แล้วยังว่า806อยู่
ครับ
นี่ แอดจะมองเบิ่งได้เลยว่านี่ความเป็นเด็กดีๆเลยที่ว่า เพราะว่าอย่างสี่นะ
แต่ว่าเพิ่นเขียนตัวเลขตรงกันบ่คุณแม่
ค่าตรงกันเด้ที่ส่งให้เบิ่งให้เขียนตรงกันเลยเด้
อืม มันสิเอาให้บวกกันซะบ่เนาะ
คั นเขียนตรงกันแอดเขียนลองเขียนตรงกันวันที่เป็นเลขอีหยัง
ถ้าเขียนตรงกันนะ
จ้ะเขียนตรงกัน1กับ8ก็ตรงกันเลย 0กับ0
ครับ
6กับ6จังซี่
ครับ
เขาก็เลยว่าเอ้าอย่างนี้ ต้องเขียนตรงกันด้วยนะที่สำคัญนะ
อัน
ปริศนาก็มีอยู่มองตรงกันนี่แหละ
อ๋อเพิ่นว่าต้องเขียนตรงกันบ่คือว่าจังได
เพิ่นว่าให้เขียนตรงกัน
ให้เขียนตรงกัน
ให้เขียนตรงกันด้วย
ถ้าเขียนตรงกันด้วยนี่ถ้าเข้าเบิ่งจากข้างบนลงข้างล่างก็ได้คือกันที่บาทนี่มี18มี00มี66ที่บาทนี่คุณแม่
แม่น เลยว่าเอาที่สำคัญทำไมต้องตรงกันด้วย ให้เขียนตรงกันแบบนี้ว่าให้เขียนให้คุณน้าดูตรงกันแบบนี้
ครับ
แต่ว่าไอ้19นี่คือผมว่ามันถามแม่ว่ามันสวยใช่ไหมถ้ามันสวยก็ผมวงกลมให้มันก็เลยวงกลมให้ถามแม่นะว่าแม่สวยใช่ไหม
อืม
สวยไหมสวยไหมแม่ก็ว่าสวยอยู่สวยอยู่ผมก็วงกลมให้คนก็ว่าแค่นี้นะ
ครับ
แต่ว่าเขียนให้คุณน้าดูแบบตรงแบบนี้
เอาจังไดกะให้ FC ไปให้เพิ่นพิจารณาเอาเนาะครับเนาะ
พิจารณาเอาจ้า อันใดซื้อบ่ได้ก็เฮาก็ เบิ่งเอา
ครับผม
จ้า
ครับผมเอาโอเคครับผมจังซั่นครับผมรบกวนคุณแม่ซ้ำนี่แหละครับผม
ค่ะค่ะ จ้า จ้าสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ ครับผมนี่ก็สรุปเลขน้องเก้าจอมครับผมต่องวดคือ615ครับผม แล้วก็ เมื่อเช้านี่ครับบ่แม่นเมื่อคืนเนาะเมื่อคืนนี่น้องนั่งบ่เห็นนั่งตอนเช้าคอนสิแจ้งได้106กับ806แต่ว่า เขียนตรงกันครับให้เขียนตรงกันนะครับ แล้วก็น้องว่า19สวยไหมแม่19สวยนะ กว่าสั่นครับเพิ่นก็เลยวงเลข19ให้ครับผมล่าสุดเมื่อกี้นี่ครับผมตอน9โมงกว่าๆแม่น้องกอจอมโทรมาครับว่า FC แจ้งมา FC น้องกอจอมครับบอกว่าซื้อบ่ได้เลยเลขชุดนี้ว่าสั่นให้น้องนั่งให้ไม่เฮ็ดให้ไม่ครับ คุณแม่บอกว่า แม่น้องก็จอมน่ะนั่งให้เบิ่งไม่แล้วบอกว่า ถ้าเลขที่ให้มาก่อนหน้าซื้อไม่ได้ให้ซื้อ20ว่าสั่นครับผม นะครับอันนี้คือสายด่วนครับแม่น้องก็จอมโทรมาแอดกำลังจะลงคลิปครับ ได้มาเฮ็ดใหม่ครับผม น้องก็จอมย้ำว่าถ้าซื้อ พวก1619 0609พวกนั้นบ่ได้ครับให้ซื้อ20มาสั่นครับผม15คันซื้อบ่ได้ก็ให้ซื้อ20ครับ เอาลองพิจารณาเบิ่งครับผม